Trombe よ、その力を我に示せ。G インパクトキャノン、接続。撃て、Trombe よ。
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมเราอยู่กับสินค้าจากทาง Bandai นะครับผมในซีรีส์ของ Super Robot Wars OG นะครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้าไฮเกรดนะครับผม Huckebein Mk-II นะครับผมนี่นะฮะ สำหรับตัวนี้นะผมก็เป็นอีกหนึ่งหุ่นนะครับผมยอดฮิตของเกม Super Robot OG เลยเช่นกันนะครับผม ซึ่งเจ้า Huckebein Mk-II ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นหุ่นนะครับผม original ที่ออกแบบโดยทางบันเพสโตนะครับผมก่อนที่จะควบรวมกับทาง Bandai นะฮะนี่นะครับผม ซึ่งส่วนตัว pilot นะครับผมก็คือบุ๊กลินลักฟิลนะครับผมก็จะเป็น pilot ของหุ่นตัวนี้นะฮะก่อนที่เขาจะได้หุ่นใหม่นะครับผม ซึ่งในส่วนของตัวเจ้า Huckebein Mk-II ตัวนี้ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ่นพื้นฐานนะครับผมของซีรีส์เกม Super Robot เลยเช่นกันนะฮะ โอเคมาดูแผงข้างในกันดีกว่านะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนนะครับผมนี่ก็จะมีการฉีดในส่วนของตัวสีต่างๆมาในแผงเดียวนะผมโดยในส่วนของตัวแผง A ตัวนี้นะครับนี่ เราจะมีสติกเกอร์เล็กน้อยนะครับผม อันนี้เท่าที่รู้จักส่วนชิ้นส่วนนะครับผมนี่สีก็จะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะก็จะมีแผงในส่วนของตัว Effect Beam Saber มาให้ด้วยเช่นกันนะครับ และนี้ผมก็ไม่พลาดนะผมสำหรับในส่วนของตัวซีรีส์ Super Robot OG นะผมก็จะมีในส่วนของตัวฐานแถมมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผม แหมซีรีส์นี้ชอบแถมฐานจริงๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวคู่มือการประกอบนะครับผมก็จะเป็นแบบแผ่นพับมาให้นะครับผมนี่ ในส่วนตัว artwork นะครับผมก็ค่อนข้างเท่ดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้า Huckebein ตัวนี้นะครับผม เท่าที่ดูในส่วนของตัวชิ้นส่วนของการประกอบนะครับผมตัวนี้ก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะนี่นะครับผม แผ่นพับมีไม่กี่ step นะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวประวัตินะครับผมโดยย่อนะครับผมของเจ้าหุ่นตัวนี้แล้วคนขับนะครับผม นี่นะครับ เราจะมีอธิบายในส่วนของตัวอาวุธต่างๆนะครับผมที่เขาให้มานะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างครบตามในเกมเลยนะฮะ โอเคมาดูในส่วนของตัวชิ้นส่วนกันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเริ่มจากในส่วนของตัวแผง A นะครับนี่นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวแผง A ผมก็จะมีชิ้นส่วนใหญ่ๆผมน่าจะเป็นในส่วนของตัว thruster ด้านหลังนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว part ใสนะครับผมนี่ตัวนี้ก็คือจะสะท้อนแสงนะครับผมกับในส่วนของตัว backlight นะฮะ นี่นะครับ ต่อไปแล้วผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแผง B นะครับนี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวโครงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว L นะครับผมหรือว่าเป็นพวกข้อต่ออะไรพวกนี้นะฮะ ต่อไปผมนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง C นะครับผม C1 นะครับผมนี่ ก็จะมีในส่วนของตัว part มือมาให้นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัวอาวุธนะครับ ต่อไปผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง D1 นะครับผมนี่นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง E นะครับนี่แผง E1 นะครับผม ต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของตัวแผง F นะครับนี่นะฮะ F1 นะครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของตัวลวดนะครับผมที่เขาให้มานะครับผม ซึ่งเขาจะมีอาวุธอยู่ตัวนึงครับผมชื่อ Chakram Shooter นะผมก็ต้องใช้ลวดตัวนี้นะครับ Effect Beam Saber นะครับผมเท่าที่ดูรู้กันนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมก็จะเป็นแบบฟลอยแบบนี้มาให้นะครับนี่ แล้วก็เมื่อกี้นะผมมีชิ้นส่วนหลุดจากแผงมาชิ้นหนึ่งนะผมนี่จะเป็นในส่วนของตัวตรงคอนะครับผม อันนี้น่าจะหลุดมาจากในส่วนของตัวแผง B นะครับ อ้อไม่ใช่ปีแผง C1 นะครับผมนี่ตรงเบ้าตรงคอตรงนี้นะฮะ ยังไงก็ดูในส่วนตัวชิ้นส่วนให้ครบด้วยนะครับผมก่อนประกอบนะครับ และนี่ก็ฐานนะครับผมเดี๋ยวไว้ประกอบทีหลังสุดเลยนะครับ โอเคชิ้นส่วนสำหรับเจ้า Huckebein Mk-II High Grade ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคขอตัวไปประกอบก่อนนะผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วผมสำหรับเจ้า Huckebein Mk-II ตัวนี้นะครับผมนี่แต่ก็มีแอบไปทำสีมาก่อนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเวอร์ชันของ Trombe นะครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากสี original ตัวนี้นะครับผมโดยในส่วนของตัวเวอร์ชันของ Trombe นะครับผมในส่วนของตัวคนขับเนี่ยก็คือจะเป็น Elzam V บาชไทนะครับ ซึ่งหุ่นที่เขาขับนะครับผมเขาก็จะทำการย้อมสีครับผมในโทนของสีดำและสีแดงนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นห้อยท้ายด้วยคำว่า Trombe นะครับผมซึ่งเป็นม้าของเขานะครับและนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของตัว BGM Trombe นะครับผมก็ยังเป็นบั๊กของเกมตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งเวลาเขาโผล่มาเนี่ยคือเพลง BGM ของ Trombe เนี่ยจะกลบในส่วนของตัวเพลงในตอนต่อสู้ทุกตัวนะผมรวมถึงเพลงของบอสด้วยนะครับผมก็จะเป็นบั๊กอย่างหนึ่งของเกมนะฮะ โอเคผมกลับมาที่เจ้า Huckebein Mk-II Trombe ตัวนี้กันต่อนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวนี้ผมเท่าที่ทำสีนะครับผมก็พบว่าในส่วนของตัวสีเนี่ยคือค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมหลักๆก็คือจะเป็นสีดำและก็คือจะมีสีแดงแซมนะฮะซึ่งในส่วนของตัวชิ้นส่วนต่างๆผมเขาก็แบ่งในส่วนของตัวแผงมาให้ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ โอเคนี่ครับผมซึ่งสีที่ใช้ผมก็จะเป็นสีของ Skull Color นะครับผมในส่วนของตัวสีดำเงาก็คือจะใช้เป็น Jet Black นะครับผมส่วนสีทองก็คือจะเป็น Bright Gold นะฮะและส่วนสีแดงคือจะเป็น Metallic Red นั่นเองนะครับผม แต่ในส่วนของตัวบางช่วงนะครับผมที่จะเป็นในส่วนของตัว part ตรงหัวเนี่ยนะครับผม ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมตรงเข่าที่คืออาจจะหลุดค่อนข้างง่ายนะฮะ โอเคในส่วนตัวจุดขยับนะครับผมตรงหัวคือสามารถหมุนและก้มเงยได้นะครับผม นี่นะฮะ ต่อไปผมเดี๋ยวขอแยก backpack ออกมาก่อนนะครับผม นี่นะฮะ backpack ตรงข้างหลังนี่คือค่อนข้างติดแน่นพอสมควรเลยนะครับ โอเค ต่อไปผมในส่วนตัวจุดขยับนะครับผมตรงช่วงหัวไหล่นะครับผมตัวนี้คือจะเป็น ball joint ขนาดใหญ่นะฮะ ซึ่งทำให้หมุนได้ค่อนข้างอิสระเลยทีเดียวนะครับผมและจุดพับนะครับผมทำให้แขนโน้มมาข้างหน้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคแต่ในส่วนตัวเบ้านี่คือจะดูห่างๆออกจากในส่วนของตัวไหล่ค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะ ต่อไปผมในส่วนตัวจุดขยับตรงช่วงแขนและข้อศอกนะครับผมนี่สามารถงอได้2จังหวะนะครับผมและพับแขนขึ้นมาได้ประมาณนี้เลยนะฮะ ซึ่งในตัวส่วนตัวแขนด้านซ้ายผมก็จะมีในส่วนของตัวอาวุธนะครับผม Chakram Shooter นะครับผมเป็นตัวกล่องคอนเทนเนอร์ใส่อยู่นะฮะ และส่วนของตัวมือนะครับผมนี่นะฮะก็เป็น ball joint นะครับผมหมุนได้รอบนะครับผม นี่นะฮะ ส่วนในตัวแขนด้านขวาตรงนี้คือปล่อยโล่งนะครับผมนี่ จุดขยับทำได้ดีนะครับผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัว part มือนะครับผมตัวนี้ก็คือใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่าตรงแกนตรงจอยนั่นคือจะค่อนข้างเล็กเหมือนกับตัว high grade นะครับผมทั่วไปนะฮะ ซึ่งในส่วนตัวมือจะให้มา2แบบผมเป็นมือแบบกำอาวุธและมือแบบแบแบบนี้นะครับ โอเคแต่หลักๆแล้วคือจะใช้ใส่เป็นมือกำประมาณนี้นะครับผม โอเคต่อไปผมในส่วนตัวจุดขยับตรงช่วงเอวนะครับผมตรงเอวก็คือสามารถหมุนแล้วก็ก้มเงยได้นะครับผม ซึ่งในส่วนของตัวตอนประกอบคือจะมีในส่วนของตัวจอยหลักๆก็คือจะเป็นตัวแกนพับตรงนี้นะครับผมที่สามารถทำให้ก้มเงยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับบิดไปทางซ้ายบิดไปทางขวาก็ได้นะครับผมตรงส่วนตัวช่วงเอวนะฮะ ต่อไปตรงเกราะนะครับผมตรงช่วงกระโปรงด้านหน้านะครับผมนี่นะฮะ เขาสามารถเปิดออกมาได้นะครับผมเพิ่มองศาการขยับของขานะครับ เกาะด้านข้างก็เปิดออกมาได้เช่นกันนะครับผม แต่ในส่วนของตัวเกาะตรงด้านหลังนะครับผมตัวนี้จะเปิดมาไม่ได้นะฮะ ซึ่งในส่วนตัวเกราะตรงด้านหน้านะครับผมตรงช่วงเอวเนี่ยก็คือจะสามารถเปิดออกมาครับผมเพื่อต่อกับในส่วนของตัวปืนใหญ่ของเขาได้นั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวเกราะนะครับผมตรงด้านข้างนะผมตัวนี้คือจะมีในส่วนของตัว beam saber นะครับผมเหน็บอยู่นะฮะ นี่นะครับผมจะมี beam saber เหน็บอยู่ข้างในแบบนี้นะครับผมแล้วก็สามารถถอดออกมาเล่นได้เช่นกันนะครับนี่ ในส่วนของตัวการติดตั้งกับในส่วนของตัว Effect Beam Saber ก็ตามปกติเลยนะครับผมนำ Effect Part มาเสียบได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ใส่เข้ากับมือแบบกำตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมนี่จะมีองศาที่สามารถเสียบเข้าได้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคนี่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนตัวจุดขยับตรงช่วงขานะครับผม ในส่วนตัวช่วงขาผมตัวนี้คือจะเป็นจอยขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งจะมีกลไกด้านในทำให้พับได้ประมาณ2ระดับนะครับผมตรงหัวเข่านี่นะฮะ โอเคประมาณนี้ผมและส่วนตัวช่วงเท้านะครับผมตัวนี้คือจะเป็นจอยผมสามารถหมุนบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับผมและตรงปลายเท้าคือสามารถงอได้เล็กน้อยนะฮะ นี่นะครับผม ในส่วนตัวเกาะตรงช่วงนี้ก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับผมตรงช่วงขานะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปผมก็สามารถเสียบกับในส่วนตัว Action Base ได้เลยนะครับผมตรงข้างล่างก็คือจะมีรูให้ใส่อยู่นะครับประมาณนี้นะ โอเคนี่นะครับผมเสียบกับ Action Base สามารถ act ท่าต่างๆได้นะครับ โอเคผมและต่อไปผมมาดูในส่วนของตัวช่วงแพ็คหลังเขาดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวแพ็คหลังตรงนี้นะครับผมก็คือจะมีจอยติดกัน2อันนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวปีกนะครับผมก็คือจะไม่สามารถขยับได้นะครับผมต้องมาขยับในส่วนของตัวจอยที่เชื่อมกับตัวแพ็คหลังแทนแบบนี้นะครับผม ก็สามารถหมุนได้นะครับผมขยับได้หมุนซ้ายหมุนขวานะฮะ แต่ในส่วนของตัวพ่วงปลายปีกอะไรพวกนี้คือจะไม่ขยับตามนะครับผม โอเคต่อไปผมในส่วนของตัวที่เป็นกล่องคอนเทนเนอร์อยู่ตรงแขนด้านซ้ายมือครับผมตัวนี้คือจะเป็นที่เก็บอาวุธของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัว วงแหวนนะครับผม chakram shooter นะครับผม นี่นะฮะก็จะเป็นตลับแบบนี้นะครับผมเป็นสีออกดำๆแบบนี้นะฮะ ตัวนี้คือจะมีแกนล็อกอยู่นะครับผมกับเดือยด้านในนะฮะซึ่งเวลาจะเล่นนะครับผมก็เปลี่ยนมาใส่ตัว part ที่ประกอบไว้แบบนี้นะครับผมที่ติดกับ part ลวดนะฮะ ซึ่ง effect part ตรงนี้ผมก็จะทำเป็น action แบบกลางในส่วนของตัวใบเลื่อยออกมาแล้วนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม ลวดก็จะเส้นบางนิดนึงนะครับผมก็จะสามารถแบบขยับได้นะครับผม นี่ โอเคต่อไปผมมาดูในส่วนตัวอาวุธปืนกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับในส่วนตัวปืนตัวเล็กนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้า Photon Rifle นะฮะ นี่นะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะก็ถอดในส่วนตัว part มือออกมาก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนตัว part มือตัวนี้ผมก็คือจะต้องแยกในส่วนของตัว part ตรงช่วงที่เป็นนิ้วทั้งสองฝั่งนี้ออกมาก่อนนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็คือจะแกะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็คือมาดูในส่วนของตัวก้านจับนะครับผมตรงด้ามปืนตรงนี้นะครับผมเขาจะมีลูกเล่นนะผมในการเก็บซ่อนได้นะครับนี่ เราก็เสียบนะครับผมในส่วนของตัว part นะครับผมเข้ากับตัวมือตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ โอเคผมถือปืนก็จะประมาณนี้นะครับนี่ โอเคในส่วนของตัว part ตรงแขนตรงข้อพับอะไรพวกนี้ก็คือแข็งแรงดีผมมือไม่ตกมาง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ ต่อไปครับผมมาดูในส่วนของตัวอาวุธนะครับผมอีกอย่างหนึ่งของเขาดีกว่านะครับ อาวุธอีกอย่างหนึ่งเขาเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเจ้าGravity Impact Cannon นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นปืนใหญ่ของเขานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มาจัด action ท่าของเขากันก่อนนะครับผมโดยให้ในส่วนของตัวระดับมือนะครับผมลงมาระดับตรงช่วงใกล้ๆเอวประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว part ปืนตัวนี้ผมก็จะมีลูกเล่นในการเก็บในส่วนของตัว ที่จับอยู่นะครับผม นี่นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวรายละเอียดของปืนก็คือทำมาได้ค่อนข้าง ดีพอสมควรในระดับของ high grade นะครับ โอเคดูส่วนตัวกลไกปืนกันดีกว่านะครับผมตัวนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวล็อกที่ด้ามจับนะครับผมก็ปลดออกมานะครับ จากนั้นก็กางในส่วนของตัวด้ามจับออกมานะครับซึ่งตรงนี้จะมีจุดขยับอยู่นะครับผม นี่นะฮะตรงด้ามปืนนะครับ ตรงด้ามจับนี้คือบิดออกมาให้ตรงเป็นองศาประมาณนี้นะครับผม โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัว part เกาะตรงด้านหน้านะครับผมตัวนี้คือปลดออกมาด้านล่างแบบนี้นะครับผมนี่จะเห็นรูเป็นสี่เหลี่ยมๆอยู่นะฮะ ซึ่งรูสี่เหลี่ยมนี้คือจะเป็นตัว connect นะครับผมเชื่อมระหว่างปืนตัวนี้นะครับผมกับลำตัวของเขานั่นเองนะครับผม โอเคตัวนี้อาจจะถอดแขนยากนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ถอดในส่วนของตัว part มือออกมาทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกับด้ามแต่ละข้างนะครับผม ซึ่งในส่วนของตัว part มือตัวนี้ผมก็อาจจะบอบบางนิดนึงนะครับผมเวลาใส่ก็ระวังอย่าไปกดแน่นเกินเพราะเดี๋ยวมันจะหักอะไรประมาณนี้นะครับผม เน้นให้มันลงร่องก่อนแล้วค่อยประกบกันก็ได้นะฮะ โอเคชิ้นมันจะเล็กนิดนึงนะครับผมเทียบกับมือนะฮะ โอเค หลังจากประกบทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะได้รูปทรงของมือนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ที่แนะนำให้ประกอบข้างนอกเพราะเดี๋ยวกลัวว่าในส่วนของตัวชิ้นส่วนเนี่ยมันจะไปกระทบกับตัวค่อนข้างบ่อยนะฮะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวการเก็บปืนนะครับผมนี่ตรงนี้คือจะมีในส่วนของตัวเดือยอยู่นะครับผมตรงนี้คือเป็นกลไกดึงออกมาได้แบบนี้นะครับนี่ จากนั้นก็นำในส่วนของตัวด้ามปืนตรงนี้ไปเสียบนะครับผมตรงปืนคือจะมีร่องสี่เหลี่ยมตรงชิ้นสีแดงแบบนี้นะครับ โอเค เหน็บปืนไว้ด้านหลังพร้อมนะฮะ จากนั้นเราก็นำในส่วนของตัว part ปืนมาประกบได้เลยนะครับผม โดยหันในส่วนของตัว เดือยนะครับผมที่เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกเข้าไปเนี่ยติดเชื่อมกับลำตัวเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็พยายามต่อในส่วนของตัวข้อมือนะครับผมเข้ากับตัวแขนนะครับ เอาจริงในส่วนของตัวแขนของเจ้า Huckebein Mk-II ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับผมจริงๆถือไว้ไม่ต้องค้ำกับในส่วนของตัวเอวมันก็ยังพออยู่ได้นะครับนี่ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคก็ถือว่าสามารถถือปืนได้ค่อนข้างแข็งแรงดีเลยนะครับผมแล้วก็สามารถยืนตั้งได้เลยนะครับผมไม่เสียสมดุลนะครับนี่ โดยสำหรับเจ้า Huckebein Mk-II ในสเกล high grade ตัวนี้ทาง Bandai นะครับผมก็ถือว่าเป็นพลาสติก model kit นะครับผมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นสาย Super Robot นะครับผมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวเจ้า Huckebein Mk-II ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นหุ่นนะครับผมที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในระดับหนึ่งครับผมแม้จะเป็นหุ่นพื้นฐานก็ตามนะครับผมซึ่งทางลุงบันเนี่ยก็ทำรายละเอียดมาได้ดีมากรวมถึงในส่วนตัวขยับก็ดีใช้ได้เช่นกันนะครับ โดยสำหรับเจ้า Huckebein Mk-II High Grade ตัวนี้นะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่8 เต็ม 10นะครับผมนี่ ก็ในส่วนของตัวรายละเอียดที่เขาให้มาแล้วผมก็ถือว่าค่อนข้างเคารพต้นฉบับเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อาวุธที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบครันนะผมว่าจะเป็นในส่วนของตัวดาบนะครับผมเจ้า Photon Rifle หรือเจ้า Gravity Impact Cannon นี่ก็มีมาให้นะครับ ซึ่งสนนราคานะผมของเจ้า Huckebein Mk-II ตัวนี้ผมก็ถือว่าไม่แพงมากผมอยู่ที่หลักๆประมาณพันต้นๆนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับการ unbox และการรีวิว Huckebein Mk-II นะครับผมสี Trombe Custom จากทาง iSEEN Channel ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับทาง iSEEN Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ อ๋อในส่วนของตัว Super Robot ตัวต่อไปให้ผมทางบอลลูบันก็ประกาศมาแล้วผมก็จะเป็น high grade เจ้าไดเซเกอร์นั่นเองนะครับผมยังไงรอชมได้เลยนะครับผมหยิบมาทำแน่นอนโอเคบ๊ายบายครับผม
トロンベトロンベかけろ。吹き抜ける嵐、立ち向かう魂、かけろどこまでも強く早く駆け抜ける漆黒、荒れ狂う疾風、それはまさに黒い竜巻。過去に背負いし己の罪は。